สวัสดีครับพวกผม fenrirwolfen และเรากลับมาอีกครั้งกับ Outlast นะฮะ หลังจากที่เราได้ทำการเปิดไฟฟ้ากลับมาแล้ว เราก็จะเดินกลับไปยังห้อง Security เพื่อที่จะประตูพังแล้วแต่กูก็จะเปิดไฟ เอ้ย เปิดประตู ไปจากที่นี่แล้ว บาย โอ้ What the fuck โอ้ no โอ้กูก็แขน
I'm sorry, my son.
พ่อขอโทษ นะลูก
I didn't want to have to do this to you.
แต่
But you can't leave.
เธอยัง ออกจากที่นี่ไม่ได้
Not yet. There is so much yet for you to witness.
มันมีอีกหลายอย่างที่มึงจะต้องเห็น
Will you see it?
ขอโทษนะครับหลวงพ่อ เธอจะเห็นไหม
Can you?
เธอจะเห็นไหม
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
ไอตัว Walrider ที่
The only way out of this place is the truth.
เอาความ จริงยัดใส่ คนที่ไม่เชื่อ สิ่ง
Accept the gospel.
กรุณารับกอสเปล
All doors will open before you.
แล้วประตูทุกบานจะเปิดให้แก่ลูกหลาน เราจะต้องเห็นความจริงเพื่อที่จะผ่านมันไปให้ได้ทำไม อ๋อนี่ด่านแรก นี่ด่านแรกกูใช้เวลา2 part ด้วยกันเพื่อจะผ่านด่านแรกควยกูจะรอดไหมเนี่ย นั่นคือหลวงพ่อ something ที่ฉีดยาอะไรสักอย่างใส่หัวกู แล้วกูก็หลับ แล้วกูก็ไฟสว่างจัง มือ อ๋อ กูนอนในนี้ตลอดไปได้หรือไม่ มีกางเขน และเราก็ได้รับรู้ในสิ่งที่เรียกว่า Walrider นะฮะ เป็นเปรียบเสมือนพระเจ้าของหลวงพ่อคนเมื่อกี้ Rest in peace อ๋อซ่อนใต้เตียงนี้ได้ด้วย โอ้โห มันดูเหมือน Remember that note that I record event แสดงว่ามันใช้กูอัดอะไรสักอย่างแน่ๆใช่ไหมจริงด้วย ท่านหลวงพ่อ Father Martin ได้นำผมมายังที่นี่เพื่อที่จะแสดงให้ผมเห็นบางอย่าง on the wall สถานที่นี้ที่กูนอนอยู่เป็นที่ที่ด็อกเตอร์เวอร์นิกนอนอยู่ และกูอยู่ในใจกลางของทุกอย่างที่กำลังเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่เนี่ย ด็อกเตอร์เวอร์นิกตายเมื่อ10 ปีที่แล้ว แล้วก็ Father มาตินต้องการให้กูเห็นอะไรบางอย่างที่เขาพยายามจะให้กูเห็น โอเค โอเค กูอยู่ในบริเวณที่ลึกที่สุดของโรงพยาบาลบ้า และกู สวัสดี อ่ะ ฮะ เออ กูไม่มองมึงก็ได้ Oh my god I should go
They're in my blood and they want to get out.
สวัสดี
Who's this?
นี่ใครอะ
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
อาจจะเป็นคนของ
He looks
Father Martin เขาดู
nervous.
I would like to kill him.
ระแวง ฉันอยากจะฆ่าเขา
As would I.
The preacher asked us not to.
ฉันเองก็ อยาก ไอคนเผยแพร่บอกว่า
It would be impolite.
ห้าม ฆ่า
Not here.
ไม่งั้น
We give him a running start.
There.
And when we kill him, we kill him slow.
เราจะฆ่าเขาอย่างช้าๆความ
Such patience.
I want his tongue.
อดทน กู
And liver.
มึงเอาลิ้น กูและ
They are yours.
ตับเลยเหรอ โอเค ที่นี่กูจะไม่ตายจนกว่ากูจะออกจากบริเวณนี้ เพราะงั้นสวัสดี เฮ้ย
You look like you've seen a ghost.
มึงดูเหมือนมึงเห็นผีมานะ ใช่ กูคิดว่ากูเห็นผีมา โอ้ โอ้ นายครับ ประตูล็อก โอเค กูอยู่ในโซนปลอดภัยจริงหรือ มีกำแพงอยู่
Speak no more. Space.
ฮัลโหล
Alone. Leave me alone.
ปล่อยกูให้อยู่คนเดียวต่อไป ได้ ครับ มึงอยู่คนเดียวไปก็ได้นะ
They're in my blood and they want to get out. I can feel.
มันอยู่ในเลือดกู แล้วมันอยากจะออกมาจากตัวกู ได้ มึงออกไปเลย มีแบตเตอรี่ให้กูไหม
Science.
เออเอ้ย
Voices.
เออ
Back no more sleep.
I'm sorry
Don't trust them. They'll tell you it's science. No, it's not.
อย่าเชื่อเขา มันบอกว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์แต่มันไม่ใช่
Alone. They were waiting for us
พวกมันรอเราอยู่
in this place.
ในสถานที่นี้
Billy understood.
บิลลี่เข้าใจ
They've always
พวกมันอยู่ที่นี่มาตั้ง นานแล้ว
been here.
เออจ้ะ Hey, I just wanted some batteries. Any guys, any of you have? มีแบตไหมดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีแบตเตอรี่ขายนะฮะ กูคิดว่าพวกเขาก็คงไม่ต้องใช้แบตเตอรี่อยู่ดี แล้วกูมาตามหาแบตเตอรี่ทำไม Hello เชิญมึงเคาะหัวไปก่อนนะ เติมแบตแป๊บ โอเค มีคนอยากจะได้ลิ้นกูและ อะไรคือ silky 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 Oh God damn it.
What the fuck is the matter with you?
I'm sorry.
This, you goddamn sicko!
I didn't want to watch you. กูไม่ได้อยากดูมึงเลย โน้ต Fuck this place. Seriously, just fuck this place. Dying keeps moving lower on the list of the worst. ควยแม่งที่นี่ควยให้หมด การที่กูตายที่นี่มันยิ่งหล่นลงไปเรื่อยๆทุกทีทุกทีแม่งมีบางแบบมีอย่างอื่นที่แย่กว่านี้ที่จะเกิดขึ้นได้กับกูเติมลงใน list ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกที กูจะโดนดึงลิ้น
Sick. You're sick.
จ้าจ้ากูป่วย กูขอโทษที่กูมาดูมึง กูปิดก็ได้ มันยังไม่สว่างอีกเหรอ
Oh! Hey, you. Oh, I.
เออ มึง กู อ้าว ห้องอาบน้ำ กูอาบน้ำก่อนได้ไหม อุ้ย ขอโทษค่ะ กูไม่ได้ตั้งใจ กูอยู่โซน B มีฮ่องกง เต็มไปหมดเลย โอ้เฮียนี่มันโซนที่พวกเฮียนั่นจะฆ่ากูมันมาพูดกับกูนี่หว่า Fine. The doors are locked. Fine. Very fine.
Be back no more sleep.
มีเสียงมากเกินไป โอ้ สวัสดี
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
No, I don't want
Wait.
I don't want it. Follow the blood trails to the exit. โอ้ ขอบคุณที่กูออกมาจากโซนนั้นได้ มีแบตไหม นั่น แบตท่ามกลางกองขยะ กูจะไม่ถามคำถามที่เกี่ยวกับตรรกะใดๆ ที่อยู่ที่นี้ ใครมาทิ้งไว้และใช้งานได้ด้วย กูก็ไม่รู้ กูรู้แค่กูอยากออกไปจากที่นี่แล้ว แล้วกูหิวข้าวมาก กูยังไม่ได้แดกข้าวเย็นเลย ชิ้น A ไปทางด้านบน Down the drain with the blood.
Out is down, down the drain, down the drain,
ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง
down the drain. Only way out is down, down the drain, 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 down the drain.
Way out is down, down the drain.
จ้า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 เดี๋ยวกูลงนะ จากคุณเอ็นวูฟแลมที่เมอร์คอฟคอฟ Patient Art Program Patient Father Martin อ๋อนี่คือข้อมูลของ Father Martin ดรนิววูฟแลมบอกว่าคนไข้ Father Martin อาการกำลังดีขึ้นทุกทีที่เขา finger paint บนกำแพง ก็คือเอานิ้ววาดรูปไปแหละ แต่อยู่ดีๆก็มีคน cancel art program ออก ดรนิววูฟแลมก็เลยส่งจดหมายมาขอให้โปรแกรมทางศิลปะยังคงอยู่เพื่อที่ Father Martin จะได้อาการดีขึ้น ถ้าเกิดคุณยังถอนไปอีก Father Martin ก็อาจจะเป็นบ้าไปกว่าเดิมมากๆนะฮะ เรานึกเหตุผลไม่ออกว่าทำไมถึงเอาโปรแกรมออก นอกจากที่ว่าเมอร์คอฟอยากจะให้คนไข้มีอาการแย่ลงจากความเป็นจริง
Drain, down the drain.
ครับครับครับ
Only way out is down, down the drain, down the drain,
Down the drain down the drain กูลงไปก็ได้
down the drain.
Closing doors behind you will slow your Oh my god something's coming. Huh. Oh. Oh Oh my god, it's that guy again. มีไฟ I'm sorry. แบตเตอรี่ เฮ้ย สวัสดี
They weren't experiments.
มันไม่ใช่การทดลอง มันคือพิธีกรรม
Conjuring.
A conjuring. I don't know what you're saying, but okay. อ้าวเฮียเฮียแล้วทางนี้ตันเหรอเนี่ย กูถือไม้ม็อบได้ไหม อย่างน้อยกูขอไม้ม็อบหรือเก้าอี้เป็นอาวุธก็ได้จริงๆอ่ะ มึงไม่จำเป็นต้องเรียนวิชาเก้าอี้ศาสตร์ในการที่จะต่อยตีกับคนพวกนี้ด้วยเก้าอี้เลยนะ เอาจริงๆ กูเข้าโซนนี้ไม่ได้ใช่ไหมเออไม่ได้จริงๆด้วย แต่เส้นทางเลือดมันไปทางนั้น เพราะฉะนั้น กูต้องหาวิธีเข้าไปให้ได้ สินะ เฮ้ย สวัสดี นายคุยกับเราดีๆได้ไหม ได้ไหม
I'd like you to stay quiet.
โอเคได้อยู่ กูจะเงียบๆก็ได้เกี่ยวกับที่มึงทำเนี่ย Fuck it! I'm so sorry. ครับครับได้ได้ เดี๋ยวกูเงียบๆก็ได้ แบต คอม แล้วยังไงต่อ มันจะตามกูมาถึงนี่ไหม กูเปิดกันว่าไม่ได้อะ Fuck it. โอเค โอเค บาย กูจะไม่บอกใคร
Stay quiet.
โอเค กูจะไม่บอกใคร กูได้แบตมา อย่างเดียว โอเค กูต้องไปในห้องนั้น กูต้องล่อแม่งออกมาใช่ไหม Hey dude. Hey. อ้าว ปีด โอ้ได้สุด save point แล้ว ไม่ ไม่ มี กูเห็นมึงนะ อย่าเปิดตู้กูนะ ขอบคุณที่เลือกตู้หนู อย่าเปิดตู้กูอีกนะ
Slippery. So
ลื่นช่างลื่น หมายถึงอะไร เลือดเหรอ โอเค คือกูโอเคกับแบบนี้นะ อย่างน้อยกูเห็นอะไรบ้าง แมปเมื่อกี้มันดำเลยอะ เฮ้ย Hey.
Right through walls.
Hey. อ่า ฆ่าเชื้อแฟร์ ว่าแล้ว Oh no.
I'd say
ไ
Job-like in the suppression of our desires.
อ้พวกกินตับมาอีกแล้ว
Now we indulge. Yes. His tongue and his liver.
ลิ้นกูและตับกู
Yours. Mine.
So what now? กูต้องเดินเผชิญหน้ากับแม่งจริงเหรอเนี่ย สวัสดี สวัสดี พวกนายอยากจะไปเล่นหนังกับเราไหมนายหน้าตาพวกนายก็เหมาะกับการเล่นหนังดีนะ ฮึด ไปทางนั้นจะดีเหรอ ไปทางซ้ายไหม กูไปได้สุดแค่นี้ กูขอเซอร์เวย์ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ได้ ได้ Running mode initiated สุดแล้ว Fuck it! Everything's locked!
อ้าว ไอสองคนนั้นไม่อยู่หรอ ก็ดี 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 This door needs a key card. What the fuck? โอเค แม่งไม่อยู่ แล้ว แม่งไม่อยู่แล้ว มั้ง เฮ้ย นาย มีเอกสารด้วย Proper purge game maintenance is crucial to protect Walrider security. Please refer to Murkoff or manual and seek guidance. โอเค Walrider เป็นโปรเจกต์บางอย่างที่พวกเขาทำกับผู้ป่วยเหล่านี้นะฮะ แบตเตอรี่ก็ยังดี กูขาดคีย์การ์ด เหมือนจะเห็นแล้ว ไม่ใช่ นี่มันเงา CPU คีย์การ์ดกูอยู่ไหนล่ะ กูเห็นแต่กาแฟ นี่คืออะไร นี่คือเซลล์ เอ๊ะ อ๋อประตูพัง Come on โอเคฮะ ในเมื่อมันดูปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว กูก็จะพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เรามาไกลกันเลยเนอะ <laughs> โอเค ก็ like Favourite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe ติดตามต่อไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ติดตามข่าวสารได้บน Facebook Page แล้วก็ Twitter Gaming fenrir W ลิงก์ใน description ข้างล่างนะครับผมก็ Outlast แล้วก็มาไกลระดับหนึ่งแล้ว ไม่ไกลเลย เพิ่งผ่านด่านแรกมาได้เลย ขอบคุณที่ยังติดตามผมอยู่ถึงแม้ว่าผมจะเป็นไอขี้ป๊อตตั้งแต่part 3กับ part 4นะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ